ดูสี่เหลี่ยมเหล่านี้ อันไหนใหญ่กว่า สีเหลืองหรือสีเขียว สี่เหลี่ยมขาวดำเหล่านี้มักจะสร้างความสับสนให้กับการมองเห็น แต่เห็นได้ชัดว่าสี่เหลี่ยมสีเขียวมีขนาดใหญ่กว่าสี่เหลี่ยมสีเหลืองถ้าเราแยกมันออก เอริกเป็นตำรวจ คืนหนึ่ง เขากำลังเดินกลับบ้านจากที่ทำงาน และสังเกตเห็นผู้หญิงที่น่าสงสัย เธอถือถุงใบใหญ่อยู่ใกล้บ้านราคาแพง เอริกถามผู้หญิงคนนั้น ตามที่เธอบอก มันเป็นบ้านของเธอ และเธอถือเสื้อผ้าที่เธอไม่ต้องการแล้ว เพื่อไปแจกให้ญาติของเธอ เอริกจับกุมเธอทันที ทำไมล่ะ มีรอยเท้าอยู่ในหิมะ รอยเท้าบางส่วนเป็นของเอริก และรอยที่เหลือเป็นของผู้หญิง แต่รอยเท้าของหญิงสาวมาจากหน้าต่าง ทำไมเธอถึงออกจากบ้านทางหน้าต่าง ถ้าเป็นบ้านของเธอจริงๆ เพราะงั้นเธอก็คือโจร มีคนขโมยภาพวาดราคาแพงจากพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ยามล็อกประตูและหน้าต่างทั้งหมดในอาคารและเรียกตำรวจ นักสืบโรเบิร์ตพบผู้ต้องสงสัยสามคนในหมู่ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ จอร์จเป็นนักเรียนศิลปะและเขาสเก็ตภาพทั้งวัน เฮเลนมาเรียนโยคะใกล้ๆ และตัดสินใจมาดูนิทรรศการใหม่ๆ และริกบอกว่าเขาแค่มาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของเมืองในฐานะนักท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดา คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นโจร เฮเลนนั่นเอง เธอซ่อนภาพไว้ในเสื่อโยคะของเธอ และคนอื่นๆ แค่สะพายเป้ใบเล็กๆ นีน่าเป็นตัวแทนประกัน วันหนึ่งปีเตอร์ลูกค้าของเธอโทรเรียกเธอไปที่เกิดเหตุ เขาบอกว่าเขามาถึงที่บริเวณนั้นเพื่อจัดปาร์ตี้บาร์บีคิว และเพื่อนๆจะมาถึงในอีกสองชั่วโมง เขาหยุดและลงจากรถ ทันใดนั้นรถก็เริ่มเคลื่อนตัวและตกลงไปในทะเลสาบ แต่นีน่าไม่เชื่อเขา ทำไมล่ะ ถ้าเห็นรอยเท้า เขาผลักรถลงไปในทะเลสาบเอง หลังอาหารเย็น ริกผู้เป็นเศรษฐีก็รู้สึกแย่มาก แพทย์บอกว่าเขาถูกวางยาพิษ นักสืบส่วนตัวของเขาสอบปากคำคนทำความสะอาด ภรรยาของเขาและพ่อครัว แต่ละคนอ้างว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม นักสืบค้นบ้านและพบขวดใส่ยาพิษและถุงมือที่เปื้อนยาพิษ หลังจากศึกษาหลักฐานอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว เขาก็รู้ว่าใครวางยาพิษริก เขารู้ได้ยังไง ถุงมือเป็นของมือซ้าย ซึ่งหมายความว่าผู้วางยาพิษเป็นคนถนัดซ้าย คนถนัดซ้ายคนเดียวคือพ่อครัว เขาถือทัพพีซุปไว้ในมือซ้าย ทอมกับซาร่ากำลังเดินอยู่ในป่า ทันใดนั้นแม่มดก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา เธอจับซาร่าและพาเธอไปที่ปราสาทที่น่ากลัว ทอมรีบไปที่ปราสาท เขามองผ่านหน้าต่างและเห็นว่าแม่มดทำให้ซาร่ากลายเป็นกบ เมื่อแม่มดออกจากปราสาท ทอมจึงแอบเข้าไปช่วยซาร่า เขาพบหนังสือคาถาและเปิดมัน มีสูตรยาที่ทำให้ซาร่ากลับมาเป็นมนุษย์ เขาควรเติมส่วนผสมไหนลงในยานี้ Snail เอาตัว S ออกไป แล้วคุณก็จะได้ Nail Orange Heart ที่ไม่มีตัว T กลายเป็น Orange Hair มิสเตอร์กรีนเป็นศิลปินเก่า เขาเคยอยู่คนเดียว แต่เขาจ้างพยาบาลสามคนเพื่อช่วยเขาในบ้านหลังจากที่เขามองไม่เห็น วันหนึ่ง พยาบาลคนหนึ่งพบว่าเขาหมดสติอยู่ในห้องนอนของเขา เธอเรียกรถพยาบาล ตำรวจมาถึงและสอบปากคำพยาบาลทั้งสามคน เวนดี้บอกว่าคุณกรีนขอให้เธออ่านนิยายให้เขาฟัง แล้วเธอก็ออกไปทำอาหารเย็นให้เขา เอมี่บอกว่าเธอเล่นวิดีโอเกมกับมิสเตอร์กรีนและเขาดูแข็งแรงดี ไดอาน่าพูดว่าฉันมาพบเขาหมดสติแล้วแจ้งตำรวจทันที ใครโกหก เอมี่ คุณกรีนตาบอดและเขาเล่นวิดีโอเกมไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์สี่คนไปประชุมฟิสิกส์ในรถคันเดียว วันนั้นฝนตกหนักทั้งวัน พวกเขาขับรถเข้าไปในอุโมงค์ยาว ข้างในมืดมาก เมื่อรถออกจากอุโมงค์ ทีน่าก็หมดสติ พวกเขาหยุดและเรียกรถพยาบาล นักสืบถามผู้โดยสารทุกคนว่า คุณทำอะไรตอนที่คุณอยู่ในอุโมงค์ อเล็กซ์สวมเฮดโฟนฟังเพลงอยู่และไม่ได้ยินอะไรเลย บ๊อบบี้หลับอยู่และไม่เห็นอะไรเลย ไดอาน่าจดจ่ออยู่ที่ถนนเพราะฝนตกและเธอต้องขับรถอย่างระมัดระวัง ใครโกหก ไดอาน่า ฝนไม่ได้ตกในอุโมงค์ ลิลลี่หลงทางอยู่ในป่า เธอกระหายน้ำ แต่ไม่มีทะเลสาบหรือแม่น้ำอยู่ใกล้ๆเธอเลย ลิลลี่ควรทำยังไง ใช้เนื้อกระบองเพชร เก็บน้ำจากใบไม้โดยใช้ถุงพลาสติก หรือดื่มน้ำจากแอ่งน้ำสกปรก เนื้อกระบองเพชรมีองค์ประกอบที่เป็นพิษซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์ อีกอย่างคือต้นกระบองเพชรแปลกประหลาดนี่มันอะไรกัน ปกติพวกมันไม่ได้ขึ้นในป่าหรอก น้ำจากแอ่งน้ำอาจมีแบคทีเรียจำนวนมาก ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือการเก็บน้ำจากใบไม้ บิลก็หลงทางอยู่ในป่า เขาไม่มีไฟแช็กหรือไม้ขีด ช่วยบิลก่อกองไฟหน่อย เขาควรใช้แว่นเป็นเลนส์รับแสงแดดโดยตรงบนหญ้าแห้งและรอจนไฟติด เขาจะลองเอากิ่งไม้มาถูกันก็ได้ แต่กระบวนการนี้อาจใช้เวลาหลายชั่วโมง บ๊อบตื่นขึ้นมาในห้องใต้ดินที่น่าขนลุกที่มีประตูสามบาน มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หลังประตูแต่ละบาน คุณช่วยบ๊อบหาบานที่ปลอดภัยหน่อยได้ไหม คุณเห็นร่องรอยกรงเล็บของสัตว์ไหม มีสัตว์ป่าอยู่หลังประตูนี้ และผู้หญิงคนที่สองก็ดูไม่ปลอดภัยเช่นกัน เธอมีแมงมุมติดผมอยู่ ผู้หญิงคนที่สามเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ถึงแม้เธอจะดูเหมือนแม่มดก็ตาม คิมและสเตซี่ไปเดินป่า ทั้งสองหยุดพักค้างคืน และสเตซี่ไปเก็บผลเบอร์รี่ ทันใดนั้นแม่มดก็ปรากฏตัวขึ้น และสาปให้สเตซี่กลายเป็นหิน คิมรู้สึกกังวลและไปตามหาสเตซี่ แต่เธอกลับพบแม่มดแทนฉันทำให้เพื่อนของเธอกลายเป็นหิน หาหินที่ใช่แล้วเทยานี้ลงไป มันจะเปลี่ยนเพื่อนของเธอกลับเป็นมนุษย์ แม่มดพูดคำเหล่านี้และหายตัวไป คุณช่วยคิมให้ช่วยสเตซี่ได้ไหม ไม่ควรมีหญ้าอยู่ใต้ก้อนหินจริงๆ ในขณะเดียวกัน สเตซี่เป็นก้อนหินไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นเราจึงต้องหาหินที่มีหญ้าอยู่ข้างใต้ เจอแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของเจอรี่ เขานำกล่องใบใหญ่ที่มีเค้กช็อกโกแลตมาเลี้ยงที่วิทยาลัย เมื่อใกล้เลิกเรียน เจอรี่ก็ไปเข้าห้องน้ำ เขาตื่นเต้นมากที่จะได้ฉลองวันเกิด และแบ่งปันขนมกับเพื่อนๆของเขา แต่กล่องนั้นว่างเปล่าเมื่อเขากลับมา ช่วยเจอรี่หาหน่อยว่าใครกินเค้กไปหมดแล้ว ผู้หญิงคนนี้ดูน่าสงสัยทีเดียว นั่นช็อกโกแลตติดแก้มของเธอหรือเปล่านะ มาท้าทายการรับรู้สีของคุณกันเถอะ ควรผสมสีอะไรถึงจะได้สีเขียว คำตอบที่ถูกคือ บี ควรผสมสีอะไรถึงจะได้สีส้ม คำตอบที่ถูกคือ บี ควรผสมสีอะไรถึงจะได้สีชมพู คำตอบที่ถูกคือ เอ ลองดูที่ภาพนี้เราเห็นจอร์จตกลงไปในหลุมดำในขณะที่จิลเพื่อนร่วมงานของเขากำลังกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่วันรุ่งขึ้นจอร์จกลับมาที่สถานีอวกาศแล้ว เป็นไปได้ยังไง วันนั้นเป็นวัน April Fool และนักบินอวกาศตัดสินใจแกล้งหลอกจิล ลิซ่าแจ้งตำรวจว่าบ้านของเธอถูกปล้น ภาพวาดที่แพงที่สุดแขวนไว้เหนือเตียง แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว เจ้าหน้าที่ถามว่าคุณได้สัมผัสอะไรที่นี่หรือไม่ และลิซ่าก็ตอบว่าไม่ ตำรวจบันทึกเรื่องราวของลิซ่า จากนั้นเขาก็มองไปรอบๆบ้าน แล้วจับกุมเธอในข้อหาแจ้งความเท็จ ทำไมล่ะ ผ้าห่มยังเรียบร้อยดี ถ้ามีคนเอารูปนั้นออกจากผนัง เขาก็คงจะขึ้นไปบนเตียงแล้ว คุณมีสามตัวเลือก ทะเลทรายกับกระบองเพชรไม่กี่ต้น ทุ่งหญ้าที่มีแสงแดดส่องถึงกับแอปเปิลและน้ำหนึ่งแก้ว และชายหาดที่มีหินแหลมคม ถังหนึ่งถัง แก้วหนึ่งใบ และถุงพลาสติก คุณจะเลือกสถานที่ไหน ไม่มีน้ำในทะเลทรายและกระบองเพชรอาจมีพิษ คุณจะอยู่รอดโดยมีแค่แอปเปิลหนึ่งลูกและน้ำหนึ่งแก้วไม่ได้ แต่ชายหาดเป็นทางเลือกที่ดี มันมีอาหารและคุณหาน้ำจืดได้โดยใช้สิ่งที่อยู่บนชายฝั่งได้ ใส่แก้วลงในถัง เทน้ำทะเลลงไป ปิดด้วยถุงพลาสติก แล้ววางหินก้อนเล็กๆไว้ตรงกลาง แล้วทิ้งไว้กลางแดด สักพักก็จะได้น้ำจืด นักสืบเฟรดถูกพบว่าหมดสติ ตามที่แพทย์บอกเขาถูกวางยาพิษ ผู้ต้องสงสัยคือเฮเลน นิก เจน และแดน ก่อนเกิดอุบัติเหตุ เฟรดเขียนวงกลมที่ตัวเลขในปฏิทินของเขา สิบสอง สี่ สิบเอ็ด ใครวางยาพิษเขา แดนนั่นเอง เฟรดบอกรหัสคำตอบโดยใช้ตัวอักษรตัวแรกของแต่ละเดือน เคลลี่และซาร่านอนค้างคืนสบายๆกันที่บ้าน ซาร่าเปิดแอปหาคู่และเอาข้อความจากผู้ชายสามคนให้เคลลี่ดู เธอขอให้เคลลี่ช่วยเลือกผู้ชายดีๆ แอนดรูเพิ่งซื้อรถใหม่และอยากให้ซาร่านั่งรถของเขา ริกส่งรูปจากสนามบินมาและบอกว่าเจ้านายของเขาส่งเขาไปทำธุรกิจ วิลบอกว่าเขาอยู่คนเดียวที่บ้านในชนบท ใครโกหก ริกมีตั๋วสองใบในกระเป๋าของเขา และวิลไม่ได้อยู่คนเดียว มีโทรศัพท์สองเครื่องและแว่นกันแดดอยู่บนโต๊ะ เพราะงั้นเคลลี่ควรเลือกแอนดรู